พ.ศ. 2568 ผู้ใหญ่พระตีกลองประชุม เหล่าเทวดาเขมรต่างมาชุมนุม มาประชุมกันที่บ้านผู้ใหญ่พระ ก่อนอื่นเราขอสวัสดีเป็นภาษาเขมร ที่เขาใช้คำว่า กวยอะไร
សួស្តី
อ๋อ ขอโทษอะ จำผิดอะนะ นี่คือคลิปบรรยากาศของสวรรค์เขมร โดยสถานที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณซอย 24 แยก 10 แถวเขตเขาพระสุเมรุขแมร์นะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ติดๆ กับปอยเปตนั่นเอง แล้วเทวดาที่ตีกลองอยู่นี่ก็คือผู้ใหญ่พระนั่นเอง เป็นการตีกลองเพื่อส่งสัญญาณให้เทวดาเขมรทั้งหลายในสากลโลกขแมร์นี้ ได้มาชุมนุมกันที่เขาพระสุเมรุในเขตสวรรค์ของเขมรนั่นเอง
เทวดาเขมร ทำไมเขาถึงมาตีกลองวะ
เขาเคยเอาตีหัวกันเองละเพ่ แต่หัวมันแตกนี่ เขาก็เลยตีกลองแทนเพ่
ไม่น่าถามเลยกู ว่าแต่เมื่อไหร่พระเขาจะมาฉันเพลสักทีวะ
เขาไม่ได้ตีกลองฉันเพลเพ่ พี่เหมียวเพ่ เหล่าเทวดานางฟ้าเขมรนี่มากันแล้วเพ่
แม่ขี่เมฆมาด้วย มันก๊อปดราก้อนบอลนี่หว่า โอ้โห สภาพผาม นางฟ้าเทวดาเขมร มันก๊อปชุดไทยด้วยนี่หว่า อย่างนี้ต้องแจ้งกระทรวงเทวดาประเทศไทยละมั้ง
เดี๋ยวทางเทวดาประเทศไทยนี่เขาก็บอกว่ามันคือวัฒนธรรมร่วมอีกเพ่
ใช่แฮะ ดูไปดูมา มันก็เหมือนหนังจักรๆ วงศ์ๆ ช่อง 7 เหมือนกันนะเนี่ย หรือว่านางฟ้าเทวดาเขมรเขาก๊อปหนังช่อง 7 มาวะ
ไม่แน่เพ่
แล้วเหล่านางฟ้าเขมรเข้ามาทำอะไรวะ
เขาจะมาเชิญเศียรพระพรหมเพ่
เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปแห่รอบเขาพระสุเมรุสามรอบเพ่
เขาจะเอาไปแห่เพื่ออะไรวะ
พี่เหมียวจะสงสัยถามอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนี่ พี่เหมียวเอาเบอร์โทรพระพรหมไปคุยเองไหมเพ่ ไปถามเขาเองเลยนี่ จะได้รู้เองเลยว่าเขาจะแห่ทำไม เอาหัวไปทำอะไร บ้าบอจริงเจียว
กูขอโทษ ทำไมพระพรหมถึงมีสี่หน้าวะ
ถ้ามีหลายหน้าเขาจะเป็นพระพิซซ่ามั้งเพ่
ไอ้สอง มึงเล่นเองนะ กูไม่เกี่ยวนะ
ก็พี่เหมียวอยากให้พูดแบบนี้ไม่ใช่หรือนี่ ต่อมาเหล่านางฟ้าเขมรก็ได้เชิญเศียรพระพรหมท่านจะเอาไปแห่สามรอบ รอบเขาพระสุเมรุ เพื่อเป็นการยืนยันว่าตอนนี้ถึงปีใหม่เขมรของเราแล้วนะ
แม่ เหล่านางฟ้าเทวดาเขมร คอสตูมช่อง 7 ชัดๆ เผลอๆ ช่อง 7 ทำดีไปด้วย ที่จริงนะ ชุดเทวดานางฟ้าเขมรนะ มันน่าจะเป็นชุดคนป่ามากกว่านะ
เขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพ่ มันไม่สวยงามนี่ เราพวกเขาก็ต้องทำตามพวกเสียม และอาจจะทำตามหนังจักรๆ วงศ์ๆ ช่อง 7 ด้วยนี่ โดยที่พวกเขาก็บอกว่า พวกเสียมได้เคยขโมยศิลปะชุดของเขมรเราไป คนเขมรอย่างเราก็แค่เอาชุดของเราคืนมาแค่นั้นเองนี่ แล้วก็เอามาใส่ที่เห็นอย่างนี้ละเพ่
อ่ะแล้วเขาเป็นเจ้าของชุดเขาผลิตเองได้ไหม
ไม่ได้เพ่
อ้าวแล้วเทวดาเขมรเขาสั่งชุดมาจากไหนวะ
เขาก็เดินข้ามเขตมาสวรรค์ประเทศไทยนี่ แล้วก็มาช็อปที่สำเพ็งประตูน้ำมั้งเพ่
โอ้โห สภาพเจ้าของเดิม กูมีทุกอย่างแหละ แต่กูผลิตไม่ได้แม่เบอแม่ขี่เมฆมา landing อย่างเท่เราเทวดานางฟ้าปีใหม่เขมรแต่เราคนเขมรบนโลกมนุษย์ยังเล่นสงกรานต์กันกลางดินกลางโคลนกันอยู่เลย แม่มันช่างย้อนแย้งกับบนสวรรค์เขมรซะเหลือเกิน แม่เรานางฟ้าเขมรมีแสงบนหัวด้วยนะ
เรานางฟ้าเขมรนี่ที่มีหัวที่แสงแบบนี้เพ่เขาเรียกว่าเราธิดาเขมรเพ่
อ๋อ สรุปแล้วก็เพชรเจ็ดสีสรุปว่าอยู่ที่คนไหนวะเนี่ย
มันไม่ใช่หนังช่องเจ็ดเพ่
เอาเศียรพระพรหมท่านไปแห่รอบเข้าพระสุเมรุ3 รอบ แล้วยังไงต่อวะ เอามาเก็บที่เดิมเลย
เขาก็ต้องมาตั้งไว้ที่เดิมสิเพ่จะให้เขาเอาไปไว้ไหนแล้วนี่
อ้าวมันก็ตั้งไว้ที่เดิม แล้วเขาจะแห่ไปทำเพื่ออะไรวะ
สองก็บอกพี่เหมียวแล้วนี่ว่าเอาเบอร์โทรพระพรหมท่านไหมเพ่อยากจะถามอะไรก็โทรถามกันเองเลยนี่
กูขอโทษ สรุปแล้วฟ้านฟ้าหน้าดำมันอยู่ที่ใครวะ
ก็บอกแล้วมันไม่ใช่หนังช่องเจ็ดนี่
เฮ้ยดูยังไงยังไง มันก็หนังช่องเจ็ดชัดๆ แม่ตั้งแต่เขมรมีอินเทอร์เน็ต มี Facebook YouTube มีสื่อต่างๆ แล้วคนในประเทศชาติเขมรเริ่มทำ CG ทำแอนิเมชันเป็น และเล่าคนเขมรก็ได้รู้จักประตูน้ำกับสำเพ็งของประเทศไทย รู้สึกว่าบนฟ้าเทวดาเขมรจะดูดีขึ้นมาเลยแฮะ
มันธรรมดาเพ่กับคอนเซปต์เทวดาเขมรที่ว่าไทยมีเขมรก็ต้องมีนี่ เพราะว่าพวกโจรเสียมเอาศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายของเราไป เราก็แค่เอาศิลปะวัฒนธรรมของเราคืนแค่นั้นเอง
รัฐทำผลิตเองได้ไหม
ไม่ได้เหมือนเดิมอะเพ่
เข้าไปในต่อวะนะ
น่าจะกลับบ้านกับมังเพ่
ฮะ มึงมาแค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ย อะไรมาอีกแล้ววะเนี่ย
นางฟ้าประจำปีใหม่เขมรปีนี้เพ่
ประมาณนางสงกรานต์นั่นล่ะ
ใช่เพ่แต่ประเทศเขมรเขาเรียกว่านางปีใหม่นี่
อ๋อ สรุปแล้วดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอยู่ที่นางคนนี้ใช่ไหม
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่หนังช่องเจ็ดนี่
แล้วทำไมนางสงกรานต์ประเทศไทยเข้าขี้คดแล้วทำไมนางสงกรานต์ประเทศเขมรเข้าขี้เสื้อไป
ทำไมเพ่จะให้นางสงกรานต์ประเทศเขมรขี่หมูเด้งเหรอเพ่
กูแค่ถามเฉย
นางสงกรานต์เขมรปีนี้มีชื่อว่า นางกีหักกะเทวีพาหนะนางคือหมูเด้งนี่จะเอาแบบนี้เหรอเพ่
ๆกูถามเฉยๆกูขอโทษ แล้วช่วงนี้สภาพสวรรค์ของประเทศไทยเป็นยังไงบ้างวะ
ก็เป็นแบบนี้เลยเพ่นี่คือนางฟ้าประเทศไทยเพ่
โอ้โห ดูเจริญหูเจริญตาขึ้นมาเยอะเลยฮะ
แล้วนี่ก็คือเทวดาประเทศไทยเพ่
โอ้โห เทวดาผู้ดีกับเราเทวดากรรมกรเขมรมันช่างต่างกันสะเหลือเกิน
และนี่ก็คือเราธิดานางสงกรานต์ของประเทศไทยเพ่
โอ้โห รีดผ้าถุงเรียบกิ๊บกันทุกคนเลย สุดยอด
เป็นไงเพ่สวรรค์ประเทศไทยกับสวรรค์ประเทศเขมรนี่ต่างกันลิบลับเลยไหมเพ่
แม่บรรยากาศมันช่างต่างกันซะจริงๆ ว่าแต่นี่มันรีเจนซี่ใช่ไหม
ใช่แล้วเพ่มันเป็นสิ่งที่สมัยก่อนในประเทศเขมรนี่ก็มาก๊อปของรีเจนซี่ไปนี่แหละเพ่แต่สมัยนี้มีทีจีแล้วนี่ก็เลยไปก๊อปช่อง7แทนเพ่
เฮ้ยชีวิตเขมรมันจะก๊อปคนอื่นอย่างเดียวเลยหรือวะ แม่เบอ
แล้วต่อมาการที่จะเป็นนางฟ้าของเขมรได้ ก็ต้องเป็นคนที่หน้าตาดีก่อนนะ แล้วเป็นคนที่ใส่ชุดไทยแล้วสวย และซึ่งเป็นคนที่มีหน้าตาเหมือนภาพวาดฝาผนังตามวัดในประเทศเขมรนะ มันก็คือภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังประเทศไทยนั่นเอง ถ้าคุณมีทุกอย่างเหล่านี้ คุณก็จะเป็นนางฟ้าเทวดาของเขมรได้อะนะ
แม่ก๊อปไทยทุกดอกแล้วบอกว่ากูเป็น original แม่เบอ เอ้ยซ่อง ถ้าตอนนี้เขมรยังไม่มีอินเทอร์เน็ตและมีสื่อในประเทศอะไรทั้งสิ้น มึงว่าเทวดานางฟ้าเขมรจะเป็นแบบไหนวะ
น่าจะเป็นแบบนี้เพ่ น่าจะเป็นเทวดานางฟ้าเขมรดึกดำดื๋ยกันเลยทีเดียวนี่ บ้าบอ
เออ นางฟ้าเขมรเขาไหว้ใครวะ
น่าจะไหว้ครูที่ชุดเขาเพ่
ฮะ ชุดเขมรมีครูด้วยเหรอ
มีสิเพ่
ครูเข้าชื่ออะไรวะ
ครูของชุดเขามีชื่อว่าครูประตูน้ำกับครูสำเพ็งเพ่
เออ เอาที่มึงสบายใจ ท่านใดที่ร่วงเข้ามาดูคลิปของเรานี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เด้อสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ <laughs> <laughs>